สวัสดีครับผมอยู่กับพี่ป่วนคนดีคนเดิมนะครับกับรายการป่วนล่าโพนี่นะครับผมใน part ที่ 6 กันแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้เราก็อยู่กับกระเป๋าสะพายข้างสุดน่ารักของ My Little Pony นะครับผม ซึ่งมีทั้งหมด 3 แบบให้เลือกสะสมเลยนะครับก็จะมี Rainbow Dash นะครับผม Pinkie Pie แล้วก็นางเอกของเรานะครับผม Twilight นะครับซึ่งเป็นกระเป๋าที่น่ารักมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูเลยนะครับผมซึ่งมีขายที่ 7-Eleven นะครับผมมีทั้งหมด 3 แบบให้เลือกสะสมเลยนะครับมูลค่าก็ 129 บาทนะครับผมมาแล้วก็มาแกะดูกันเลยนะฮะเป็นของลิขสิทธิ์แท้จาก Hasbro เช่นเคยนะครับผมเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วไอ้แมวออกไปออกไป ก็จะมีดีไซน์แบบน่ารักน่ารักนะครับผมซึ่งเป็นกระเป๋าใบเล็กๆนะครับผมเอาไว้เก็บของแล้วก็ห้อยนะครับเป็นกระเป๋าสะพายข้างนะครับสายก็ยาวใช้ได้อยู่นะเห็นไหมยาวมากๆเลยสาย ประดับประดาด้วยดอก ด้วยดาวแล้วก็ลายผีเสื้อนะฮะเห็นไหมน่ารักนะครับผมนี่สามารถขยายได้ด้วยนะโอเคแล้วก็เรามาเปิดซิปดูกันเลยดีกว่านะครับเห็นไหมเห็นที่ห้อยซิปไหมนี่คือตาสัญลักษณ์ประจำตัวของTwilight นะครับผมซึ่งจะเป็นรูปดาวนะฮะก็คือกลุ่มก็คือตรงกลางก็คือตัวนางนั่นแหละและส่วนที่เหลือก็เป็นกลุ่มเพื่อนนางนะครับผมมาเราเปิดดูข้างในเจออะไรเจออะไรอู้มีขนมแถมมาด้วยนะฮะเป็นขนมลูกอมอัดเม็ดนะครับผม มาแล้วก็โอ้โหกระเป๋า ดูถ้าจะใส่ได้ไม่เยอะนะผมว่าเอาไว้ใส่กระเป๋าตังค์น้อยๆเศษเงินก็น่าจะดีนะฮะ น่ารักดีน่ารักดี นะผม ซึ่งถามว่าคุ้มค่ากับที่ซื้อไหมผมว่าก็แล้วแต่มุมมองของน้องๆนะครับ อีกอย่างเองก็ถ้าน้องชอบตัวไหนน้องก็ซื้อแค่ตัวเดียวพอนะไม่จำเป็นต้องซื้อให้ครบ3ตัวอย่างพี่หรอกพี่ก็ซื้อมารีวิวเหมือนเดิมนะเพราะพี่เป็นพวกบ้าโพนี่นั่นเองนะฮะแล้วก็ เปิดของ Rainbow Dash มาดูกันต่อเลยนะครับผมส่วน Rainbow Dash ก็ เหมือนกันนะครับผมสายก็จะมีรูปดาวกับรูปดอกไม้นะครับ ไม่ใช่ดอกไม้สีผีเสื้อดูไงเป็นดอกไม้ฟ้าแล้วก็นี่ครับ ซิปก็จะเป็นรูปสัญลักษณ์ของ Rainbow Dash นะครับเมฆกับสายฟ้าสีรุ้งนะครับผมเปิดมาก็จะเจอขนมเหมือนเดิมนะฮะโอเคงั้นก็พิงกี้ก็คงไม่ต่างกันพิงกี้ก็คงเจอแต่ขนมเหมือนกันนะ มาแล้วก็ไปดูพิงกี้กันเลยดีกว่านะครับผม ช่วยเรียบร้อยนะครับผมหลังจากที่เคลียร์ถุงออกไปแล้วนะฮะแล้วก็เนี่ยก็ไม่แตกต่างกันนะครับผม3กระเป๋า3ใบก็เหมือนกันนะฮะก็จะมี ของข้างในก็เป็นขนมเหมือนกันทั้งคู่นะฮะไม่ใช่ทั้งคู่ดิทั้ง3อันนั่นแหละ ผมว่าเป็นของที่น่ารักน่าเก็บนะครับนี่ดูพิงกี้พายดูสิทรงผมเดียวกันเลยน่ารักน่ารักผมเราก็จะสะพายเล่นไปสะพายไปเที่ยวไปโรงเรียน ถ้าสะพายไปโรงเรียนก็ระวังหายด้วยนะอย่าเผลอไปไว้ใต้โต๊ะแหละเดี๋ยวเพื่อนขโมยนะฮะ โอเคครับผมงั้นก็เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่ปุ่นก็ลาไปก่อนไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ ครับบอกลาด้วยกระเป๋า3ใบสุดน่ารักนะครับผมไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายนะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่ปุ่นขอลาไปก่อนไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ คลิปต่อไปจะเป็นใครจะเป็นตัวอะไรก็รอชมกันได้เลยนะครับ นี่น่ารักไหมน่ารักไหมน่ารักน่ารักเนาะ น่ารักน่ารักทั้ง3ตัวเลยอ่ะโอ้โหนอนกอดทั้งคืนแน่เลยคืนนี้บ๊ายบายจ้ะ